สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่ม Savage Pipe V2 วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพลังงานลมกันครับ ลมเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ ความดันของชั้นบรรยากาศ และแรงจากการหมุนของโลก โดยลมสามารถแบ่งได้หลายชนิดตามสถานการณ์ที่จะเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิดังนี้ ลมบกลมทะเล ลมทะเลเกิดขึ้นจากความแตกต่างของอุณหภูมิในเวลากลางวัน โดยในทะเลจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าฝั่งทะเล ทำให้เกิดลมทะเลพัดเข้าสู่ฝั่ง ส่วนลมบกเกิดขึ้นจากความแตกต่างของอุณหภูมิในเวลากลางคืน โดยในทะเลจะมีอุณหภูมิสูงกว่าบนฝั่ง ทำให้ลมจากฝั่งออกจากทะเล ลมภูเขาลมหุบเขา เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิบริเวณเส้นเขาและหุบเขา ลมภูเขามีอุณหภูมิบริเวณสันเขาต่ำกว่าบริเวณหุบเขา จึงทำให้บริเวณสันเขาพัดลงหุบเขา ส่วนลมหุบเขามีอุณหภูมิบริเวณสันเขาสูงกว่าหุบเขา จึงทำให้ลมบริเวณหุบเขาพัดขึ้นสู่สันเขา ประเภทของกังหันลม โดยทั่วไปแล้วจะแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ กังหันลมแกนนอน เป็นกังหันลมที่มีแกนหมุนอยู่ในแนวนอนและใบพัดตั้งฉากกับลม มีอุปกรณ์ควบคุมทิศทางเรียกว่าหางเสือ กังหันลมแกนตั้ง เป็นกังหันลมที่มีแกนหมุนและใบพัดตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของลมในแนวราบ ซึ่งสามารถรับลมได้ทุกทิศทาง โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ควบคุมทิศทาง หลักการทำงานของกังหันลมนะครับ เมื่อลมพัดเข้าสู่ใบพัดจะทำให้ใบพัดหมุน โดยความยาวของใบพัดจะมีขนาดมาตรฐานอยู่ที่ 60 เมตร และความเร็วที่จะผลิตได้นั้นมาตรฐานอยู่ที่ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อใบพัดหมุนจะทำให้แกนใบพัดหมุนตามไปด้วย โดยที่แกนใบพัดจะติดกับเฟือง กลไกการได้เปรียบเชิงกลจะทำให้การผลิตพลังงานมากขึ้น หลังจากนั้นจะหมุนเจเนเรเตอร์หมุนด้วยความถี่ 1,500 รอบต่อนาที โดยจะเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะถูกนำไปสู่กล่องควบคุมไฟฟ้าที่ฐานเสา และสุดท้ายกระแสไฟฟ้าจะถูกส่งไปใช้งานตามบ้านเรือนของเรานั่นเองครับ พลังงานลมในประเทศไทย พบว่าประเทศไทยมีศักยภาพด้านพลังงานลมค่อนข้างน้อย แม้ว่าพลังงานลมเป็นพลังงานค่อนข้างสะอาด แต่พลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ยังคงพึ่งไม่ได้ ยกเว้นเป็นพื้นที่ที่มีลมพัดต่อเนื่องตลอดทั้งปีครับ เนื่องจากการที่มีความเร็วของกังหันลมจำเป็นต้องมีไฟฟ้าตลอดเวลา คุณภาพของลมสำหรับระบบไฟฟ้าจึงต่ำนั่นเองครับ ข้อดีของพลังงานลม 1. เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยลดระดับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน นี่เป็นประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุดของการผลิตพลังงานลม นอกจากนี้การผลิตพลังงานลมยังปราศจากการก่อมลพิษอื่นๆ ที่ก่อให้เกิดเชื้อเพลิงฟอสซิลและโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์อีกด้วย 2. ดำเนินงานได้รวดเร็ว ฟาร์มกังหันลมสามารถสร้างเสร็จสิ้นได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ โดยใช้รถเครนตั้งหอคอยของกังหันลม ส่วนเชื่อมต่อปีกหมุนและใบพัดเหนือถังคอนกรีตเสริมกำลัง ข้อ 3 เป็นพลังงานที่น่าเชื่อถือและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เนื่องจากลมที่ใช้ขับเคลื่อนกังหันลมไม่มีค่าใช้จ่ายและไม่ถูกกระทบโดยราคาเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ขึ้นขึ้นลงลง นอกจากนี้ไม่ต้องอาศัยการทำเหมืองขุดเจาะหรือขนส่งไปยังสถานีจ่ายไฟฟ้า ในขณะที่ราคาเชื้อเพลิงฟอสซิลสูงขึ้น คุณค่าของพลังงานลมก็สูงขึ้นเช่นกัน ทำให้ค่าใช้จ่ายของการผลิตไฟฟ้าของพลังงานลมนั้นมีแต่จะลดลงนะครับ ข้อจำกัดของพลังงานลม 1. ใช้ต้นทุนการผลิตสูง ข้อ 2 มีข้อจำกัดที่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ข้อ 3 มีข้อจำกัดที่ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เราได้ความรู้จากพลังงานลมกันแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากวิดีโอนี้ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย